พี่น้องมาจ้า นี่จ้ะ มาฮอดท่าเรือแล้วก็กินต่อไป อืม อาหารเที่ยง ไปเยอรมันกับ กับเดนมาร์กกินแต่ฮอทดอก มากค่ะพี่น้องมากิน อืม พี่น้องได้ยังกินเนาะ อืม อากาศดีดีจ้ะแดด กินง่ายๆซะก่อนนะพี่น้องเนาะ เมื่อบ้านจัง เมื่อบ้านจังกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเที่ยวเฮาบ่มีแนวเฮ็ดเฮาก็ต้องหากินอย่างที่มันง่ายๆนะจ๊ะ อืม กินฮอดอาหารเผ็ดๆหลายมื้อแล้วบ่ได้กินพี่น้อง มื้ออื่นก็กลับแล้วจ้ะ บ้านเมืองเขาเจ้าทางนี้เขาเจ้าดีดีเนาะ บ้านเมืองเขาเจ้าดีดีพี่น้อง เพราะเขาอยู่แต่ อันนี้ก็ออกมานอกเนาะ ออกมากับ สามสี่โอ้สามสี่ร้อยกิโลพุ่นแหละพี่น้อง บ่ได้กินพริกหลายมื้ออ้วนอ้วนขึ้นแล้วพี่น้องอ้วนตัวอ้วนตุ้ยอ่ะ ชอบแบบนั้น อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง อืมพูดดีดีหวาน อืมอยู่ดีก็ฮ้อนพี่น้อง หัวเหลื่อมมองๆมัน
Ja, det er meget varmt.
อืม ปุบปับมาฮ้อน เมื่อเช้านี้ขับมายังมีแต่ ยังมีแต่หมอกอยู่เลยอะ อืม เหลื่อมหัวล้านมาแบบหน่อย อืม อืม ติดปากติดคอบัดนี้น้องเอ้ย อืม คนหลายหลายจ้ะพี่น้อง ร้านเพิ่นจัดน่ารักน่ารัก เตนมาฟอสฮูแล้ว เตนมาฟอสฮูแล้ว ร้านฮอทดอกเขาเจ้าน่ารักน่ารัก ส่วนมากก็จะมาจากทาง เพราะมันใกล้กับเยอรมันก็มาจากทางเยอรมันก็หลายนะพี่น้องเนาะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า อาหารเที่ยงเนาะค่ะเนาะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง พากันอยู่ดีสำบายเด้อจ้า พี่น้อง โอเคแล้วจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย